คุณลูกค้าค่อยอยู่บ้านนี่บ่อยไหม
อยู่บ้านบ่อยไม่เคยยังไงครับ
อยู่
ช่วงนี้ก็ต้องอยู่
อยู่ตลอดหรอ
ช่วงนี้อืยู่ตลอด
อยู่ตลอดใช่ไหมครับผม
ครับ
ต้องโอเคเดี๋ยวเอกค่อยจัดการแอลถ่ายไม่เห็นหรอกเพราะว่าตอนนี้มันลงรูเล็ก ไม่เห็น
อยู่ตลอด
อยู่ตลอด
ใช่ครับ
ใช้มาตลอดไม่ได้ไปต่างประเทศไม่ได้อะไร
ไม่เคย
เพราะฉะนั้นเนี่ยมันเป็นไปไม่ได้ที่น้ำในถังจะไม่มี
ใช่ไหมครับ
ถูกต้องนะ
ครับ
แล้วก็อีกอย่างหนึ่งความสูงของพื้นเนี่ยสูงอยู่
ครับ
ระดับน้ำหรือระดับเนื้อในถังเนี่ยสูงใช้ได้เลย ปัญหาที่คุณลูกค้าพบอยู่3คนจริงๆแล้วก็ไม่น่าจะเยอะนะเนื้อนะ
ใช่
เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยมันจะต้องมีปัญหาอื่น ทิ้งทิชชู่ลงไปในโถบ้างหรือเปล่า
มีบ่อยมาก
ถ้าอย่างนั้นก็คือระบบทิชชู่ระบบอะไรพวกนี้เข้าไปรวมกับเนื้อทำให้ปริมาณของเนื้อมากขึ้น
ครับ
การไหลอาจจะไม่ได้ดีหรือทำให้เนื้อเนี่ยเขาเรียกว่าถังเนี่ยตันไวขึ้นหรือเต็มไวขึ้น
ถูกต้อง ครับ
นะครับผม
ฐานทิ้งบ่อย
ทีนี้เอามาวิธีการแก้ไขก่อนนะครับมา
โอเค
โอเคครับผมลูกค้านะครับ พบปัญหานะเขาใช้ห้องน้ำจากชั้น2นะครับแล้วก็กดชั้น1นะครับไม่ลงนะครับ นะครับไม่ลง นะครับ ซึ่งตรงนี้นะครับก็จะเห็นจากเมื่อสักครู่นะครับว่าปัญหามันคือ ท่อถังเนี่ยไม่มีน้ำนะครับแล้วก็ถังเนี่ยแห้งจริงอยู่นะครับแต่สิ่งที่พบในส่วนของถังเลยก็คือว่าเราไม่สามารถจะทำงานณจุดที่ถังได้เลยนะครับถังที่อยู่ด้านล่างบ้านหลังบ้านเนาะเพราะว่าเนื่องจากท่อเขาเล็กมาก2นิ้วเท่านั้นเองไม่สามารถทำงานได้เลยงานที่เราจะทำตอนนี้ก็คือต้องเปิดโถเปิดตัวนี้ยกตัวนี้ออกแล้วทำงานจากจุดนี้ไปหาตัวถัง นะครับตอนนี้คือหมายบังคับ นะครับผมโอเคเดี๋ยวเรามาแก้ไขกันครับด้วยระบบ Jet Cleaning โอเคครับ โอเค
ต้องเปลี่ยนไปแล้วมั้งแตก
เห็นไหมครับว่าเขาตั้งโถเขาใช้เนี่ยถ่ายข้างล่างถ่ายข้างล่างแอลถ่ายข้างล่าง
ครับ
แอลไม่ต้องถ่ายหน้าเอ๋ถ่ายทำไมวะไม่ได้หล่อเลย เนี่ยเขาตั้งโถเขาใช้ซีเมนต์ไอ้เนี่ยปูนกาวอ่ะตั้งโถโอกาสโถแตกเนี่ยโถแตกจริงด้วยเนี่ย
ใช่
เขาเอาปูนกาวอ่ะตั้งเอาไว้ ปูนเนี่ยเกาะโถ แตกเลย
ใช่
คือมันต้องใช้ซีเมนต์ขาว เห็นไหมเนี่ย เนี่ยคือตั้งโถแบบผิด ผมไม่รู้หรอก แต่จะรู้ตอนเกาะตอนแกะว่าซีเมนต์ เนี่ยครับเหตุการณ์อย่างนี้จะเกิดขึ้นตลอดถ้าคุณตั้งโถด้วยซีเมนต์ นะครับ เนี่ย นะนี่โถแตกเลยเห็นไหม นี่คือความมักง่ายของผู้รับเหมา ถามว่าซ่อมได้ไหมสำหรับตรงนี้เราซ่อมได้ ตั้งกลับไปได้ใช้งานได้ตามปกติไม่เป็นไร นะครับแต่มันเสียความรู้สึกอะ
หมดแล้ว
อ๋อ
อะไรเครื่องอะไร
อันนี้คือ
ยิงเจ็ตครับผม เอ้ว่าเอาไปเอารองเท้ามาดีกว่ามายืนข้างใน
ไม่เป็นไรไม่ ถอดออกไม่ต้องถอดหรอก
เจอบ่อยไหม พี่เอเจอบ่อยไหมอย่างเงี้ย
ครับผม
เจอบ่อยมั้ย
อ๋อบ่อยครับ
บ่อยนะส่วนมากเป็นอย่างเงี้ยนะ
ใช่ครับ
เอาน้ำมา
เดี๋ยวไปดูเครื่อง ห้องนู้น ออกไปดู ไปดูข้างนอก มานี่ ลูกค้าก็ใส่โซดาไฟเข้าไปด้วยไงครับผมเลยต้องล้างหน้า ถึงจะกระเด็นมาเนี่ยโซดาไฟเท่านั้นนะครับ ใส่ไปถุงหนึ่งอะครับ
ก็น้ำนะ
อ่าฮะอันนี้ขึ้นข้างบน โอเค ตอนนี้ขึ้นข้างบนอยู่อ่ะแล้ว มาถือให้หน่อยเด้ โอเค เออ อึ๊บ โอเค ไปละ มันก็ต้องไป ท่อระบายน้ำเมนเหรอฮะ อ่าฮะ ครับผม อ่างล้างหน้าอย่างเดียวเลยเหรอ ครับผม ท่อพื้นอ่าฮะ ครับผม ครับก็ตรงนี้ก็ถ้าคุณลูกค้าสะดวกสามารถ add ไลน์ได้เลยนะครับแล้วก็จริงๆแล้วตอนนี้ผมอยู่กรุงเทพกรีฑาเดี๋ยวก็ใกล้จะเสร็จงานตรงนี้แล้ว นะครับผมคุณลูกค้าสามารถที่จะ ผมสามารถเข้าให้บริการได้วันนี้นะ อือฮึ อ๋อไม่สะดวกใช่ไหม โอเคถ้าเป็นพรุ่งนี้กี่โมงครับผมคุณลูกค้า วันอะหมู่บ้าน ของผมเนี่ยมันจะเป็นระบบ Jet Cleaning ซึ่งมันจะเป็นเครื่องยนต์นะ ครับผม วัน วันจันทร์ผมอยู่สาทรครับ ใช่ครับใช่ใช่ใช่ อ่าฮะ อืตอนนี้คุณลูกค้าจะต้องดูเรื่องของคิวแล้วล่ะครับผมเพราะว่า ใช่ใช่ครับผมตอนนี้เป็นเรื่องหลักเลยว่าต้องดูคิวเวลาครับผมคุณลูกค้า คุณลูกค้าอยู่ไกลไหมล่ะครับนอกจากที่ซอยวัดศรีวลีน้อยแล้วตอนนี้คุณลูกค้าอยู่ห่างจากที่พักคุณลูกค้าไกลไหมล่ะครับ อ๋อ ครับถ้าจะสะดวกไหมล่ะครับอีกประมาณสัก ชั่วโมงกว่าๆผมก็จะเสร็จจากหน้างานตรงนี้แล้วครับผมคุณลูกค้า อ๋ออยู่บางปู อ๋อ 5-6 โมงเย็นคงไม่ทันเนาะ ครับผมถ้าเป็นพรุ่งนี้ก็ได้ครับเดี๋ยวเราเข้าไปดูกันก่อนอาจจะไม่ต้องใช้เครื่องใหญ่ก็ได้อาจใช้เครื่องเล็กทำงานต้องดูปัญหาคุณลูกค้าครับผมเนาะ ได้เดี๋ยวคุณลูกค้า add ไลน์ผมหมายเลขนี้ นะครับแล้วเดี๋ยวก็ ชำระค่า operation เพื่อรอคิว นะครับส่วนเวลาคุณลูกค้าลงรายละเอียดเข้าไปไว้ในระบบไลน์ผมได้เลยครับผม นะครับผมได้ครับคุณลูกค้าชื่ออะไรเอ่ยครับท่อแบบเขาเรียกว่า หักมุมเอาไว้ ของมากองกันอยู่ตรงนี้
ใช่ไหม
อยู่ใต้ห้องนี้
อ่า
ไม่ลงไปที่บ่อ อาจจะเป็นเพราะว่าด้วยเรื่องของทิชชู่ที่มันหนักกว่าเนื้อ นะฮะมันก็เลยไม่ไหลไปกับท่อ ครับผม ตรงนั้นเต็มหน้าเลยเวลาไฟ
เป็นไปได้ทิชชู่
ครับผม
เดี๋ยวน้ำที่เวลาผมกดชักโครกข้างบนแล้วก็ที่กลับมาเกิดจากอะไร
ก็ ที่มันหนักอะครับมันหนักแล้วมันแน่นตัวเส้นท่อเลยครับผม
มันหนัก
ตอนนี้ผมล้างทั้งเส้นแล้วครับผม
ครับ
ล้างเข้าไปข้างในขึ้นข้างในชั้นสองไปแล้ว
ใช่ไหม
ครับผมตอนนี้คือล้างทั้งเส้นเลย
ครับ
ตอนนี้ผมไม่ได้ยิงอะเพราะว่าหัวไอ้ไม่ได้ยินหรอกหัวมัน ไปทางด้านหนึ่งหมด
สายยาวอยู่
สายยาวอยู่ครับหลายเมตรนะครับ โอเค เนี่ยมันเนี่ยครับมันมีการจมของท่ออยู่จะเห็นว่าน้ำที่ติดมาเนี่ยมีสีดำแสดงว่ามันมีการจมอยู่ตรงนี้นานมากแล้ว เหมือนกับระดับท่อมันแอนๆยังไงชอบกล ทำให้น้ำตรงนั้นน่ะเน่า แล้วกลายเป็นสีดำ ครับผม ไม่มีการไหลไปหาถังมากเท่าที่ควร เพราะด้วยอาจจะเป็นเรื่องของการทรุดตัว ของระดับบ้าน ซึ่งแต่เดิมมันอาจจะยังไม่ทรุด แต่พอหลังแล้วมันจะทรุดตัวครับผม ก็ปัญหามันทั่วๆไปครับมันเป็นปัญหาทั่วไป ครับ แต่ถ้าเราไปแทงมันเนี่ยเราก็จะได้รู สมมติว่าเราแทงด้วยงูเหล็กเนาะจะเป็นงูเหล็กนะเราจะได้แค่รูแต่เราจะไม่ได้เอาของออก เราก็ต้องเติมน้ำอัดเข้าไปเยอะๆซึ่งแรงดันน้ำในการใช้สายยางมันไม่ได้เพียงพอ กับการที่จะเอา ของที่อยู่ในเส้นท่อที่มีปริมาณเยอะๆเพราะเมื่อกี้ผมยิงตั้งนานมันยังไม่ออกเลย
ไม่ออกเหรอ
มายิงนาน
เหรอ
ยิงอยู่นานนะครับเมื่อกี้ที่เห็นช่วงห้องน้ำเนี่ยครับ ยิงอยู่นานเลยแล้วหนาพอสมควรเลยครับ
ตอนนี้มัน
ห นาเป็นเมตรเลยครับ
ออกไปยัง
ออกเรียบร้อยหมดแล้วครับผมตอนนี้ก็สามารถใช้งานได้ตามปกติเดี๋ยวลองไปกดชักโครกชั้นสองได้เลยครับ
ใช่ไหม
ใช่ครับผมลองได้เลยครับ มานี่ กดถ่ายยังกดแล้วนะ โอเค
ลองดูว่าเราจะขึ้นมาหรือเปล่านะลองดู
ครับผม
มีน้ำขึ้นมาก็คือ
มาครับมาสบายๆเลยครับไหล ครับ โอเคครับ เรียบร้อย เนี่ยครับ เดี๋ยวผมจะล้างให้แล้วเดี๋ยวจะให้ลองอีกทีหนึ่งนะ
ครับ
แล้วเดี๋ยวผมจะล้างพื้นให้เดี๋ยวคุณลูกค้าใส่รองเท้าเข้ามานะครับ
ได้
แล้วปิดกล้องให้หน่อย ไปขอไปดับ โอเคครับเรียบร้อยครับสำหรับงานนี้ก็อย่างที่เห็นนะครับเนื่องจากว่าลูกค้าใช้ทิชชู่ นะครับแล้วก็ถังน้ำไม่ลงแล้วเนื่องจากอีกฝั่งนึงเขาแห้งสนิทนะครับจะมีคำถามนะครับ งูเหล็กทะลวงได้ไหมทะลวงได้นะครับไม่ใช่ทะลวงไม่ได้ นะครับแต่ เนื้อเขาไม่ไหลออกต้องใช้น้ำเยอะๆในการดันออกแต่ว่าความตันเนี่ยที่เห็นอยู่นะครับว่าบอกเลยว่าตันเป็นเมตรๆนะครับเป็นเมตรๆไม่ต่ำกว่า2 เมตรนะครับเพราะฉะนั้นแล้วก็ ใช้เวลานานหน่อยในการทำงาน นะครับของงูเหล็กขนาดเจ็ตก็ยังใช้เวลานานอยู่พอสมควรนะครับโอเคครับพบกันใหม่คลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้วันนี้เราอยู่กันที่กรุงเทพกรีฑา บางกอกบูเลอวาร์ด นะครับโอเคครับอย่าลืมครับ 0863453568 ถ้าชอบกดไลค์ถ้าใช่กดแชร์แล้วก็อย่าลืม Subscribe เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไป นะครับขอบคุณครับสำหรับการติดตามอย่าลืมครับ 0863453568 แก้ท่อตันช่างเอยินดีให้บริการ โอเค